สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนป.5 ทุกคนนะครับผมวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันนะครับ นั่นก็คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อที่1ของเรานะครับ โจทย์บอกไว้ว่าแม่มีซอสปรุงรสเศษ4ส่วน5ลิตร วันแรกใช้ไปเศษ1ส่วน8ลิตร วันที่2ใช้ไปอีกเศษ3ส่วน10ลิตร แม่เหลือซอสปรุงรสกี่ลิตรนะครับสำหรับการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ นักเรียนตามที่ชื่อเรื่องของเรานะครับ บอกไว้เลยนะครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา การบวกการลบเศษส่วนนะครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะครับ นักเรียนคุณครูอยากจะแนะนำนักเรียนแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราต้องดูก่อนนะครับว่าโจทย์ของเรานะครับ ผมถามอะไรเรา โจทย์ของเรานะครับ ถามเรานั่นก็คือ แม่นะครับ ผมเหลือซอสปรุงรสนะครับ กี่ลิตรในก้อนเมฆสีส้มนี้นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ โจทย์ถามเรานะครับ เรามาร์กไว้ก่อนเลย นี่คือสิ่งที่โจทย์ถามเรานะครับนักเรียน ทีนี้สิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมานั่นก็คือ แม่มีซอสปรุงรสนะครับ เศษ4ส่วน5ลิตร วันแรกใช้ไปเศษ1ส่วน8ลิตรนะครับ ผมวันที่2ใช้ไปอีกเศษ3ส่วน10ลิตรนะครับ ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือแม่เหลือซอสปรุงรสกี่ลิตรนะครับ คุณครูอยากจะให้นักเรียนสังเกตอย่างนี้นะครับ พอคำว่าแม่เหลือนะครับ ซอสปรุงรสกี่ลิตร เราดูนะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาแม่มีซอสปรุงรสนะครับ ทั้งหมด เนี่ย เศษ4นะครับผมส่วน5ลิตร อันนี้คือทั้งหมดนะของซอสปรุงรส โจทย์ถามว่า แม่เหลือซอสปรุงรสกี่ลิตรคำว่าเหลือแปลว่าต้องนำมาลบออกนะครับนักเรียน ทีนี้ลบกับอะไร ลบกับอะไรในที่นี้เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์อีกครับ วันแรกใช้ไปเศษ1ส่วน8ลิตร วันที่2ใช้ไปอีกเศษ3ส่วน10ลิตรนะครับ แปลว่าอะไรครับนักเรียนประโยคนี้ วันแรกเขาใช้ไปเท่านี้ วันที่2ใช้เพิ่มอีกเท่านี้ แปลว่าต้องนำ2จำนวนนี้นะครับ ที่เป็นเศษส่วนมาบวกกัน ถึงจะ ได้ผลลัพธ์ดังช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ตามที่โจทย์ต้องการ อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับผมสำหรับการทำโจทย์ปัญหานะครับเล็กๆน้อยๆทีนี้เราต้องหาจำนวนนะครับผมที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะว่าคืออะไร ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ เรามาดูวิธีทำกันเลย วิธีทำนะครับ นักเรียนทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับผมวิธีทำง่ายๆเลยครับนักเรียน เรานำสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับผมนำมาเขียนลงไปก่อนเลยนะครับ วันแรก ใช้ไป เศษ1ส่วน8ลิตรนะครับ วันที่2 ใช้ไปอีกนะครับผม เศษ3ส่วน10ลิตรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่แม่ใช้ซอสปรุงรสไปนะครับอย่างที่เราวิเคราะห์ไว้ตอนแรกนะครับนักเรียนเราต้องนำเศษ1ส่วน8นะครับผมมาบวกกับเศษ3ส่วน10นะครับดังนั้นประโยคสัญลักษณ์นะครับผมที่เราจะได้นั่นก็คืออะไรเอ่ย นั่นก็คือ จะได้ว่า เศษ1ส่วน8ของเรานะครับบวกกับ เศษ3ส่วน10อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้นะครับผม ทีนี้วิธีการทำนะครับเศษ1ส่วน8บวกเศษ3ส่วน10นะครับการบวกเศษส่วนนะครับนักเรียนตัวส่วนต้องเท่ากันก่อนถึงจะบวกเศษส่วนกันได้ถูกต้องไหมครับเราจึงต้องทำตัวส่วนนะครับให้เท่ากันทีนี้ในข้อนี้นะครับคุณครูสังเกตเห็นว่าการที่จะทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับนั่นก็คือตัวส่วนต้องเป็น40นะครับผมทั้ง2จำนวนนะครับทีนี้การจะทำให้เป็นตัวส่วน40นะครับผมทำได้อย่างไรเรามาดูจำนวนแรกนะครับผมนั่นก็คือเศษ1ส่วน8นะครับผม เศษ1ส่วน8นะครับต้องคูณกับอะไรครับนักเรียนถึงจะเป็นตัวส่วน40ครับ8ต้องคูณกับ5นะครับผมทั้งเศษทั้งส่วนเลยนะ ดังนั้นนะครับ1คูณ5นะครับผมก็จะเป็นเศษ5นะครับ8คูณ5เป็น40นะครับผมที่เป็นตัวส่วนที่เราต้องการนะครับ เศษ1ส่วน8นะครับผมก็จะเป็นเศษ5ส่วนด้วย40นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูจำนวนที่2กันนะครับจำนวนที่2นั่นก็คือเศษ3ส่วนด้วย10นะครับผม10ต้องคูณกับอะไรครับตัวส่วนถึงจะเป็น40ถูกต้องครับนักเรียนเราต้องคูณกับ4นั่นเองนะครับผมทั้งเศษทั้งส่วนนะครับทีนี้3คูณ4ได้เป็น12นะครับผมเศษของเราคือ12ตัวส่วนของเรานะครับ10คูณ4คือ40นะครับผมได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็นำมาเขียนใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือเศษ5ส่วนด้วย40นะครับผมบวกกับ เศษ12ส่วนด้วย40นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับนักเรียนเราบวกเศษส่วนกันนะครับ5นะครับผมบวกกับ12ได้เท่ากับ17ส่วนด้วย40ครับผมถูกต้องครับมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ยมีหน่วยเป็น ลิตรนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้นะครับนักเรียนสังเกตนะครับว่าเศษ17นะครับผมส่วนด้วย40นะครับอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายหรือยังเอ่ยถูกต้องครับผมอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับที่เราจะทำในโจทย์ปัญหาข้อนี้นะครับนักเรียนดูนะครับว่าสิ่งที่โจทย์ถามนะครับเรารู้แล้วนะเศษ4ส่วน5นะครับผมคือซอสปรุงรสทั้งหมดนะครับลบกับช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ที่เราต้องการจำนวนนะครับนั่นก็คือ เศษ17ส่วนด้วย40นั่นเองนะครับคือสิ่งที่เราต้องการทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนั่นก็คือนำเศษ4ส่วน5นะครับผมมาลบกับเศษ17ส่วน40นะครับผมเพื่อจะได้ผลลัพธ์ที่โจทย์ถามนะครับว่าแม่เหลือซอสปรุงรสกี่ลิตรนะครับทีนี้นะครับนักเรียนเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่าอะไรครับเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า เศษ4ส่วน5นะครับคือซอสปรุงรสของเราทั้งหมดนะครับผมลบกับ เศษ17ส่วนด้วย40นะครับผมก็คือที่คุณแม่นะครับใช้ซอสปรุงรสไปนะครับคือใช้ไปเท่านี้นำมาลบกับซอสทั้งหมดนะครับผมก็คือเศษ4ส่วน5นะครับทีนี้ เข้าหลักการการลบเศษส่วนนะครับการลบเศษส่วนนะครับนักเรียนตัวส่วนนะครับก็ต้องเท่ากันก่อนนะถึงจะลบเศษส่วนได้นะครับทีนี้คุณครูนะครับจะทำนะครับนั่นก็คือเศษ4ส่วน5นะครับผมต้องทำตัวส่วนให้เป็น40นะครับถึงจะลบเศษส่วนกันได้นะครับของประโยคสัญลักษณ์นี้เนาะทีนี้นะครับคุณครูก็ทำเลย เศษ4ส่วน5นะครับ5ต้องคูณกับอะไรครับนักเรียนตัวส่วนถึงเป็น40ถูกต้องครับผม5ต้องคูณกับ8นะครับผมทั้งเศษทั้งส่วนนะครับจะได้ว่า เศษ4ของเรานะครับผมที่คูณกับ8นะครับผมเป็น32นั่นเองนะครับส่วนนะครับ5คูณกับ8เป็น40นะครับผมสิ่งที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือ เศษ32ส่วนด้วย40นั่นเองนะครับทีนี้ก็เข้าหลักการการลบเศษส่วนได้แล้วนะครับเราก็นำเศษ32ส่วนด้วย40นะครับผมมาลบกับเศษ17ส่วนด้วย40นะครับโอเคเนาะทีนี้เราก็ลบกันได้แล้วนะครับทีนี้32นะครับผมลบกับ17นะครับนักเรียนได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถูกต้องครับผมได้เท่ากับ15ส่วนด้วย40นั่นเองนะครับผมทีนี้เศษ15ส่วนด้วย40นะครับผมอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายหรือยังเอ่ย ถูกต้องครับผมยังไม่ได้อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายนะครับคุณครูสังเกตเห็นว่าคุณครูนะครับสามารถนำ5นะครับผมมาตัดทอนได้นะครับผมนั่นก็คือ ตัดทอนกันเลยเนาะ5นะครับผมคูณกับ3นะครับได้15 5นะครับผมคูณกับ8ได้เท่ากับ40นะครับผมดังนั้นหลังจากที่เราตัดทอนกันแล้วนะครับผมสิ่งที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือเศษ3ส่วนด้วย8นั่นเองนะครับมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ยมีหน่วยเป็นลิตรนะครับผมเพราะว่าอยู่ในรูปแบบอย่างง่ายแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับเลยตอบเศษ3ส่วน8ลิตรนั่นเองนะครับทีนี้เราก็สรุปคำตอบให้กับโจทย์ปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับข้อนี้นะครับเราก็ตอบสิ่งที่โจทย์ถามนะครับผมก็คือ แม่ เหลือ ซอสปรุงรสนะครับ เศษ3ส่วนด้วย8ลิตรนะครับผมอันนี้คือคำตอบของข้อที่1นะครับทีนี้นะครับอย่างที่นักเรียนรู้กันนะครับว่าคำตอบของเรานะครับแม่เหลือซอสปรุงรสเศษ3ส่วน8ลิตรนะครับนักเรียนจะรู้ได้อย่างไรครับว่านักเรียนตอบถูกไหมเราก็ต้องตรวจสอบคำตอบกันนะครับผม เรามาตรวจคำตอบกันพร้อมๆกันเลยนะครับ ตรวจคำตอบนะครับในการตรวจคำตอบนะครับนักเรียนคุณครูจะเกริ่นไว้ก่อนเลยนะครับว่านักเรียนนะครับต้องอ่านสิ่งที่โจทย์บอกด้วยนะครับผมทีนี้สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะครับนักเรียนดูนะครับสิ่งที่โจทย์บอกเรามานะครับผมแม่มีซอสปรุงรสเศษ4ส่วน5ลิตรนะครับผมวันแรกใช้ไปเศษ1ส่วน8ลิตรวันที่2ใช้ไปอีกเศษ3ส่วน10ลิตรนะครับผมแม่เหลือซอสปรุงรสกี่ลิตรนะครับทีนี้โจทย์ปัญหานะครับที่เราทำไปนะครับเศษ4ส่วน5เนี่ยคือทั้งหมดของซอสปรุงรสถูกต้องไหมครับลบกับจำนวนที่เราทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับนั่นก็คือเศษ3ส่วน8นั่นเองถูกต้องไหม เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตลบออกก่อนนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เศษ3ส่วน8นะครับผมเราทำไปแล้วเนาะนั่นคือคำตอบของเรานะครับนั่นก็คือเศษ3ส่วนด้วย8นะครับผมทีนี้เรานะครับ จะนำ เศษ4ส่วน5นะครับผมมาลบกับเศษ3ส่วน8นะครับผมเพื่อเป็นการตรวจคำตอบว่าเรานะครับตอบถูกไหมนะครับทีนี้เรามาดูกันเลยนะครับในการตรวจคำตอบนะครับอย่างที่คุณครูบอกไปนะครับเรานำเศษ4ส่วน5นะครับผมตั้งลบกับเศษอะไรเอ่ยเศษ3ส่วน8นะครับผมที่เราหาคำตอบมานะครับผมทีนี้การลบเศษส่วนนะครับต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับตัวส่วนที่คุณครูจะทำให้เท่ากันนะครับผมนั่นก็คือตัวส่วนเป็น40นั่นเองนะครับคุณครูก็เปลี่ยนทั้ง2จำนวนเลยนะครับผมทีนี้เศษ4ส่วน5นะครับผมต้องคูณกับอะไรครับตัวส่วนถึงจะเป็น40 5ต้องคูณกับ8นะครับผมทั้งเศษทั้งส่วนนะครับทีนี้นะครับ4คูณ8เป็น32นะครับผมตัวส่วนของเรานะครับ5คูณกับ8เป็น40นะครับทีนี้นะครับจำนวนต่อไปที่คุณครูจะเปลี่ยนนะครับนั่นก็คือเศษ3ส่วน8นะครับผมต้องคูณกับอะไรครับตัวส่วนถึงจะเป็น40ถูกต้องครับผมต้องคูณกับ5นะครับ ทีนี้นะครับ3คูณ5เป็น15นะครับผม8คูณ5เป็น40นะครับทีนี้เข้าหลักการการลบเศษส่วนแล้วนะครับผมเพราะว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับเราก็นำ32นะครับผมส่วนด้วย40นะครับมาตั้งนะครับลบกับเศษ15นะครับผมส่วนด้วย40นะครับ เศษ15นะทีนี้นะครับ คำตอบของเรานะครับผมที่เราจะได้นะครับนั่นก็คืออะไรเอ่ย32ลบกับ15ได้ 17 ส่วนด้วย 40 นะครับผมมีหน่วยเป็นลิตรนะครับ ทีนี้ จะรู้ได้ไงว่าตอบถูกไหมนะครับ นักเรียนจำนะครับ เศษ 17 นะครับผมส่วนด้วย 40 นะครับผมมาจากไหนแล้วก็จะเอาไปตรวจยังไงนะครับ นักเรียนดูนะ นี่ครับผมสิ่งที่นักเรียนจะต้องดูนะครับ นั่นก็คือตรงนี้นะครับผม อย่างที่คุณครูบอกนะครับ เวลาเราตรวจคำตอบไปเสร็จแล้วนะครับ ได้เศษ 17 ส่วน 40 นะครับผมจากสมการนี้นะ เศษ 4 ส่วนด้วย 5 ลบกับเศษ 3 ส่วนด้วย 8 นะครับผม เราลบกันแล้วนะครับ ได้เศษ 17 ส่วน 40 นะครับ ก็คือ ซอสปรุงรสทั้งหมดนะครับ เศษ 4 ส่วน 5 ลิตรนะ วันแรกใช้ไปเศษ 1 ส่วน 8 ลิตร วันที่ 2 ใช้ไปอีกเศษ 3 ส่วน 10 ลิตรนะครับผม ทีนี้เรานำเศษส่วนนี้นะครับ มาบวกกันนะครับ จะได้เศษ 17 ส่วนด้วย 40 อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่ใช้ซอสปรุงรสไปนะครับ ทีนี้เราตรวจคำตอบมาแล้วนะครับ ผมได้เศษ 17 ส่วน 40 แปลว่าคำตอบของเรานะครับ เศษ 3 ส่วน 8 นั้นถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับผม เพราะว่ามันตรงกับสิ่งที่คุณแม่ใช้ไปนะครับ อันนี้คือเวลาที่นักเรียนตรวจคำตอบนะครับ ว่าจะถูกหรือเปล่านะครับ เราต้องนำสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ นั่นก็คือเศษ 4 ส่วน 5 ตรงนี้เห็นไหม มาลบกับสิ่งที่โจทย์ถามนะครับผม นั่นก็คือแม่เหลือซอสปรุงรสกี่ลิตร เราทำวิธีทำมาแล้วนะครับ ได้ซอสปรุงรสเหลือทั้งหมดเศษ 3 ส่วน 8 ลิตรนะครับผม พอเรานำมาลบกันแล้วนะครับ ได้คำตอบ เป็นสิ่งที่แม่ใช้ไปนะครับ นั่นก็คือใช้ซอสปรุงรสไปนะครับ เศษ 17 ส่วนด้วย 40 ลิตรนะครับผม นั่นก็คือคำตอบของเราข้อที่ 1 ของเรานะครับ ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกการลบเศษส่วนนะครับ